วันใหม่เช้านี้พบกันเช่นเคยกับปูเป้พักคนันค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกันในถึงอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและการพัฒนาประชากรให้เกิดและเติบโตอย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ เพราะแน่นอนนะคะท่ามกลางปัญหาและความท้าทายที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ เรื่องของอัตราการเกิดที่ลดลง หรือว่าการเติบโตที่ไม่ได้คุณภาพก็เป็นปัญหาที่เราต้องเร่งแก้ไขเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าปัญหานี้นะคะเป็นปัญหาที่ภาครัฐพยายามแก้ไขเชิงรุกอยู่นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ชื่อว่าเกิดไม่ได้ เกิดไม่พร้อมแล้วก็โตไม่ดี ทั้งสามสิ่งนี้นะคะ จะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ เช้านี้นะคะ ขอต้อนรับอาจารย์วรวรรณ พลิคามิน ซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะย้อนกลับไปจำได้ว่าช่วงสมัยที่เป้เป็นเด็กๆตอนนั้นมีการรณรงค์ในเรื่องของการให้ทำหมันเพื่อที่จะเป็นการควบคุมประชากร
สวัสดีค่ะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาถึงยุคปัจจุบันนี้เรากลับพบว่าเอ๊ะเรามีอัตราการเกิดที่น้อยลง ตอนนี้สถานการณ์การเกิดหรือว่าการโตอย่างที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนที่มีช่วงการควบคุมเนาะที่มีให้การทำหมันนะตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สามอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแผนเราปัจจุบันเนี่ยฉบับที่สิบสามแล้ว
โอ
ผ่าน้มาสิบกว่าแผนนะคะ
ค่ะ
คือจำนวน ที เอฟ อาร์ จากเดิมที่อยู่ สองจุดหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งมีลูกสองคนก็ลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
หนึ่งจุดหก จนมาปีนี้ค่ะเหลือแค่หนึ่งกรุงเทพเนี่ยเหลือ
โอ
ศูนย์จุดหก
้
เองนะคะคือเหลือไม่ถึงหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วสถานการณ์ของของเด็กที่เกิดอะค่ะมันก็มีหลายรูปแบบเนาะ
้ อืม
คือเกิดจาก ความไม่พร้อมคือพวกแม่ตั้งครรภ์วัยรุ่นหรือว่าเขาเกิดไม่ได้เช่นพ่อแม่แบบมีอายุมากหรือว่ามีภาวะแบบมีบุตรยากหรือว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
เกิดมาแล้วก็ยังมีแบบพัฒนาการไม่สมวัยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่สำคัญของเด็กไทยตอนนี้ค่ะ
อา โอ้ก็หมายความว่าในช่วงเนี้ยช่วงแผนเนี้ยคนเกิดน้อยที่สุดเลย
ใช่ค่ะลดต่ำมากค่ะ
นะคะ ค่ะทีนี้ในส่วนของอัตราการเกิดแล้วหรือว่าถ้าบังเอิญได้เกิดแต่ว่าก็โตมาอย่างไม่มีคุณภาพทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นคนละปัญหาแต่ทั้งสองอย่างเมื่อขมวดรวมกันส่งผลต่อระยะยาวส่งผลต่อสังคมสูงวัยของเราด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะจริงๆถ้า หลายๆท่านอาจจะทราบนะคะว่าตัวโครงสร้างประชากรของประเทศไทยเนี่ยคือตอนนี้เราเป็นสังคมสูงวัยแล้ว
อืม ค่ะ
ปีสองห้าหกหกเนี่ยเราเป็นสังคมสูงวัยสมบูรณ์และมีผู้สูงอายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะเกือบ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สังคมสูงวัยผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นวัยแรงงานลดลงวัยเด็กลดลงซึ่งวัยเด็กเนี่ยจะเป็นวัยแรงงานในอนาคตเป็นวัยที่ต้องหารายได้ที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สนับสนุนประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือเป็นปัญหาทางโครงสร้างประชากรที่มันส่งผลกระทบกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะคะ
อืม ใช่ทีนี้พอพูดถึงชีวิตคนน่ะเนาะมนุษย์คนเราเกิดมามันก็ไม่ได้เหมือนพืชผักที่แบบเฮ้ยมันน้อยเราก็เร่งปลูกอันนี้คือเราก็เร่งไม่ได้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังตอนต้นว่าเป็นเรื่องของการตัดสินใจส่วนบุคคลด้วยว่าแต่ละครอบครัวมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน ทีนี้ในภาพรวมของประเทศล่ะคะ เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะจริงๆตอนนี้ก็อย่างของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติใช่ไหมคะเขาก็มีการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติขึ้นนะคะซึ่งเขาจัดทุกปีละค่ะ
อืม ค่ะ อื
ปีนี้ก็คือเขาก็เลยเลือกประเด็นเรื่องนี้คือเรื่องการพัฒนาประชากรให้เกิดและเติบโตอย่างมีคุณภาพมาเป็นประเด็นหลักของสมัชชาปีนี้เป็นหนึ่งในสามประเด็นนะคะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนที่กระบวนการของเขาเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการการพัฒนานโยบายแบบมีส่วนร่วมเป็นกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการสมัชชาเฉพาะประเด็นก็จะมีการ
อืม อืม
เลือกประเด็นที่เป็นประเด็นระดับชาติระดับประเทศขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นระดับประเทศเพราะว่าในแผนพัฒนาประชากรเพื่อพัฒนาประเทศระยะยาวของสภาพัฒน์ค่ะก็ระบุว่าเรื่องของการสร้างครอบครัวที่มีคุณภาพการมีระบบที่เอื้อแล้วก็มีและการเกิดของบุตรที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกประเด็นนี้มาเป็นประเด็นที่จะขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ อื
พอในตัวประเด็นนี้ค่ะพอเราเลือกมาเนี่ยกระบวนการของเขาเองเนี่ยก็จะมีการมีคณะทำงานที่จะมีพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วก็จะส่งผ่านไปที่คณะกรรมการที่จะจัดสมัชชาเพื่อให้เคาะเป็นมติออกมา
ม ค่ะ
ว่าจะถูกเลือกเป็นมติในการขับเคลื่อนนะ
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็จะมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องประเด็นนี้ก็มีในระดับพื้นที่แล้วก็ไปทำที่ลำปางกับที่พะเยา
ค่ะ อื ม
แล้วก็จะมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากส่วนกลางซึ่งก็มีหลายภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ความเห็นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญทุกคนก็ให้ความความสำคัญกับเรื่องนี้เรามีทั้ง
อืม
onsite ออนไลน์ในการประชุมคราวเดียวกันก็คนเกือบสามร้อยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ในการให้ความเห็นแบบเข้าร่วมประชุมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่เป็นภาคีมาเคาะให้เป็นมติก่อนที่เราจะเสนอเข้าเป็นสมัชชาของปีนี้ในเดือนธันวาคมค่ะซึ่งกระบวนการเหล่านี้ถ้าถามว่าเป็นกระบวนการที่มีส่วนร่วมไหม
อืม